สวัสดีค่ะ เกเก้ค่ะ วันนี้พบกับรายการคูโบต้าเดอะรีวิวเวอร์ ตอนแทรกเตอร์คูโบต้าทำได้มากกว่าที่คุณคิด จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยไปเลยดีกว่าค่ะ
คือที่นี่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราทำเป็นฟาร์มเกษตรแบบผสมผสานมีทั้งพืชทั้งสัตว์นะคะ ที่ตัดสินใจเลือกแทรกเตอร์เลือกซื้อแทรกเตอร์มาใช้เพราะว่าหนึ่งต้องการลดเรื่องของแรงงานคนนะคะแล้วก็ต้องการ เครื่องจักรขนาดเล็กมาช่วยเป็นเครื่องทุ่นแรงในการทำการเกษตรนะคะก็เลยเลือกซื้อแทรกเตอร์ขนาดเล็กนะคะเพื่อจะได้ตอบโจทย์กับสิ่งกับกับบริบทของฟาร์มเรานะคะเพราะว่าฟาร์มเราหลักๆเลยเราก็จะทำเรื่องของปศุสัตว์แล้วก็เรื่องของการปลูก พืชผักออร์แกนิกแล้วก็เป็นเรื่องของดอกไม้นะคะซึ่งเหล่านี้เราใช้ การทำแปลงเนี่ยคือแปลงขนาดเล็กนะคะซึ่งถ้าใช้แรงงานคนเนี่ยก็ ค่อนข้างจะ ต้องใช้คนมากพอสมควรนะคะแล้วก็ต้องใช้เวลานะคะซึ่งมันไม่ทันต่อ ความต้องการของลูกค้านะคะก็เลยตัดสินใจซื้อคูโบต้าเนี่ยเพื่อมาเป็นเครื่องทุ่นแรงนะคะ มันก็จะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็ลดการใช้แรงงานคนไปด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ สาเหตุที่ ซื้อคูโบต้าคือเห็นจากที่ไหนมาก็คือมี ทางทีมงานคูโบต้ามาสาธิตนะคะคือเรา เราไปเจอที่งานนะคะแล้วเราก็บอกว่าเนี่ยเราอยากได้เครื่องจักรที่มันตอบโจทย์กับอาชีพเราเนี่ย มันมีไหมที่สามารถจะใช้ได้ในในบริบทฟาร์มขนาดเล็กเนี่ยค่ะ ทางทีมคูโบต้าก็มาสาธิตให้ดูที่ฟาร์มว่า แทรกเตอร์ขนาดเล็กเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะซึ่งตอนนี้เราซื้อมาเนี่ยเราใช้ประโยชน์ได้มากกว่าที่ที่ทางทีมงานมาสาธิตนะคะก็คือเราใช้อุปกรณ์ต่อพ่วงที่ที่เราทำขึ้นมาเองเพื่อที่จะ ขน อุปกรณ์ที่มันหนักๆเช่น ปุ๋ยนะคะ ที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะแล้วก็เป็นฟางข้าวเนี้ยค่ะคือ ใช้ลากดึงคือใช้ได้หมด คืออันนี้คือประโยชน์ที่นอกเหนือจากทางทีมงานที่ได้สาธิตให้เราดูนะคะ ค่ะก็ถือว่าใช้คุ้มนะคะคุ้มค่าเพราะเราต้องใช้ทุกวัน ค่ะหลังจากที่ ใช้แทรกเตอร์ของคูโบต้านะคะก็คือแต่ก่อนเนี่ยเราจะใช้แรงงานคนประมาณ สี่ถึงห้า คนซึ่งค่าจ้างวันหนึ่งก็ประมาณ คนละสามร้อยก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อวันนะคะซึ่งตอนนี้คือพอเราเริ่มใช้แทรกเตอร์เนี่ยเราก็จะ save เรื่องของแรงงานคนไปได้นะคะก็คือตอนนี้เรามีแค่หนึ่งคนเพื่อควบคุมแล้วก็เก็บรายละเอียดเท่านั้นนะคะก็ ถามว่าลดไปได้เยอะไหมก็ถือว่าเยอะค่ะสำหรับผลผลิตที่เพิ่มขึ้นนะคะก็ ก็ คือคือจริงๆตลาดของเราคือตลาดที่เป็นตลาดเฉพาะนะคะเราจะมีกลุ่มลูกค้าที่เฉพาะเราจะผลิตตามออเดอร์ของลูกค้านะคะเราจะไม่ได้ผลิตเป็นเป็น by product หรือว่าทำเป็นแปลงใหญ่ๆนะคะส่วนมากเราก็จะเป็น แปลงขนาดเล็กนะคะแล้วก็ผลิตตามความต้องการของตลาดนะคะซึ่งแต่ละช่วงเนี่ยจะเป็นผลผลิตที่ไม่เหมือนกันนะคะ คืออย่างเช่น ฤดูกาลนี้เราจะปลูกเป็นผักนะคะฤดูกาลนี้เราก็เปลี่ยนแปลงมาเป็นปลูกดอกไม้นะคะเพื่อสลับหมุนเวียนเป็นพืชหมุนเวียนไปนะคะ ค่ะ